บอกนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนนะคะ ฟาร์มหมูนะคะ แล้วก็เป็นร้านเสริมสวยด้วยนะคะ กับคุณน้าคนสวยนะคะ คุณน้าแดงนะคะ แล้วก็เจนนี่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็พอดีได้แบบสอบถามนะคะ ว่าทานอ่าอาหารเสริมนิวทริไลท์แล้วเป็นยังไงบ้างแล้วทานอะไรบ้างนะคะ
เออทำไปเวเป็นเพชร
ก็เลยแบบ
แม่จะได้ไม่ต้องเลี้ยงหมู
น้าแดงก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้ทานอะไรบ้างทานอีหยังแน่คะ
อาเลี้ยงแล้วเอาไปฆ่าผมสงสาร
ทานบอดี้คี
แม่เมย์ก็คิด
บอดี้คี
จ้ะ
คิดลึก
แล้วก็น้ำมันปลา
อีกคนทำมาทำโม
น้ำมันปลา
ไออาหารเสริมเนาะ
สงสารเนาะ
โปรตีนโปรตีน
โปรตีน จ้ะ
เอออาชีพอยู่
ค่ะ
วิตามินซี
แต่ว่า
วิตามินซี
ทำเมียที่ดีกว่า
จ้ะ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าไอ้เวลาเฮาเมื่อยๆแล้วเฮาอันช่วงกิน
นี่แหละที่มันมีสิ่งต่างๆที่เป็นแรงบันดาลใจให้แม่เจนนี่ทำ
มีแฮงค่ะ
กินจักเทื่อแต่ละมื้อหรือว่าเมื่อยละช่วงตอนนั้น
สำเร็จ เมื่อก่อนก็มีโรงสี เลี้ยงหมู
กินตอนเช้าทุกมื้อตอนไปเก็บผัก
ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องไป
กินแล้ว
อ๋อ
หากินแล้วก็มาทำ
สดชื่นค่ะ
อ๋อ
กิน
อันเห็นว่าตื่นแต่เช้า
หาโคมิจุ
จ้ะ
แสดงว่ากินตอนจักโมงคะเนี่ย
จี้ หาเห็ดดาวเห็ดแพทย์ตอนเช้า
ตีสอง
ตีสอง
ก็ไปไปได้แต่
โอ้ กินแล้วบ่
ลุกขึ้นไปกินเลย
ตีห้าหกโมงกลับมาก็ต้องมาทำกิน
เออ ก็คือ
เรี่ยวแรงหันมีเยอะแยะเลยเวลากินนี่
ทำกินก็ ต้องเอาลำไปให้หมู
สดชื่นขึ้นมาแล้วก็บ่เฮ็ดให้เมื่อยค่ะ
เลี้ยง ใช่ค่ะเลี้ยงหมูเสร็จ
โอ้อันกินหลายปานใดหมายถึงว่าแต่ละเทื่อ
เลี้ยงหมูเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน
กินเทื่อละ
ก็คือบอดี้คีหนึ่ง
หมูไม่ได้นอนคอกอย่าง
ซอง
ซอง
นี้นะ
จ้ะ
โปรตีน
ใครไม่ไข่รั่ว
สองซอง
สองช้อน
ไปทำ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็น้ำมันปลาเข้าไปวิตามินซี
มันก็ไหล
จ้ะ
มันออก
เข้าไป
จ้ะ
ใช่ไหมหมูมันมุดออก
กินแต่ตอนเช้า
จ้ะ
ตอน
ใช่ค่ะ
ตอนเช้า
เย็นล่ะ
มุดออกมันลื่นไง
ตอนเย็นบ่ได้กินบ่ได้ขี้แต่กินแต่ตอนเช้าตอนที่บ่ได้กินข้าว
แล้วก็ไปหาหมูกลัวกินข้าวเขาก็จะไปถึงโรงเรียน
โอ
ตอนเย็นก็เป็นกิน
้
พอไปถึง
ข้าว
โอ
โรงเรียนลำนะมันยังติด
้ถ้างั้นถ้าจะเพิ่มให้ก็คือโปรโปรตีนสองช้อนก่อนนอน
โอ้ย
จ้ะ
จะได้เอาไปซ่อมแซม
จบบัญชี
จ้ะ
มันนี่อันเห็นทานแล้วเป็นยังไงบ้างทานมานานแค่ไหนแล้ว
ก็ไปเรียน นี่แหละคือที่เราทำ
ทานมาหลาย
ประมาณประมาณ
เอ
ปีแล้ว
เพราะว่าเรามีสิ่งผลักดันไง
ปีสองปี สาม
ตั้งแต่อันนั้นพู้นเดะเจนี่
ตั้งแต่ผ่าตัด
ผ่าตัด
เอ่อประมาณ
เอานม
ตั้งแต่ผ่า
สามปีกว่า
โอ้ ตั้งแต่ผ่าตัดบ่
เอาลูกไม่เอา
เวลากินตอนนั้นภูมิแพ้ไม่ขึ้นเลย
สามปี
เพราะว่าภูมิแพ้ไม่หอบหืด
อืม
ๆค่ะ
เวลาขาดจะรู้เลย
โดยเฉพาะ Double X กับ
เอาครีมนะ
จ้ะ
อาหารเสริมต่างๆอืม
จ้ะ ตอนนั้นแม่เป็นภูมิแพ้สองปีนะ
เหรอคะ
จ้ะ
คราวนี้มาเว้นไป
จ้ะ
ก็เลยกลับมากินใหม่แล้ว
จ้ะ
ตอนนี้มี Double X หรือยัง
มีแล้ว
วิตามินซี โอเค
มีแล้วจ้ะ
มี Double X วิตามินซีน้ำมันปลา
น้ำมาน้ำมันปลา
แล้วก็โปรตีนบอดี้ครี
จ้ะ
ก็ทานแบบนี้มาเป็นเวลาเอ่อตอนนี้เริ่มกลับมาทานแบบเต็มสูบในนานแค่ไหน
เขามีสองชุด
เริ่มกลับมาทานเต็มสูตรเดือนนี้แหละ
หนึ่งเดือน
จ้ะ
แล้วก็เริ่มแบบดีขึ้นแล้ว
จ้ะดีขึ้นแล้วบ่เป็นแล้ว
แล้วต่อไปนี้จะขาดอีกไหม
คิดว่าจะไม่ขาด
จะไม่ขาดแล้ว เพราะว่าเราจะได้มีแรงไปเลี้ยงหมูอ่าแล้วก็ตัดผมแล้วก็ทำเก็บผักเสี้ยนเป็นงานที่เรารักนะคะ
เก็บผักเสียน
ร่างกายแข็ง
ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไม่ใช่
อันนี้คือของหมู
อันนี้ของหมูไม่ใช่ของคน
อันนี้คืออาหารเสริมหมูนะคะ
โอเค
นี่ก็เอ่อฟาร์มหมูนะคะน้าแดงแบบว่าเดินมาทางนี้นะคะ
กินน้ำเร็วกินน้ำกินน้ำ
อันนี้ก็อาหารเสริมหมูนะคะ หมูแข็งแรงสุขภาพดีก็เพราะว่ามีอาหารเสริม คนก็แข็งแรงสุขภาพดีก็ต้องกินอาหารเสริมนิวทริไลท์ค่ะขอบคุณค่ะ
อาหารเสริม เสริมทุกอย่าง
ค่ะ
ขอบคุณน้าแดงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่มาเยี่ยมเยียน
จ้า ค่ะ
ผักเสี้ยนอร่อย
เดี๋ยวให้โชว์หมูก่อน หมูก็หลาย
ได้อีโนถุงมาเทียบใส่ตู้เย็นโคตรแซ่บเลย
ค่ะผักเสีย
สมแต่ว่ามันแสบ
บอก
มันบ่ยังบ่ติด
เป็นบอกใส่ตู้เย็นไว้
โอ้มันพัด
มาไปก็ได้มันพูดแค่หมู คนรวยเรียนละตอนนั้นกินนะอยากอ้อบ่เรียนจบบ่รวยดอก
ค่ะชมข้อหมูพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านค่ะ
หมดทาง
ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
แสดงว่าเขาไม่ยังไม่กินรำไม่เป็นเนาะหัวหารค่ะกินหัวหารเพิ่งเพิ่งให้กินมาเนี่ย